สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงของรายการโลกใสด้วยสิงแวดล้อมนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับคือที่องค์การบริหารส่วนตำบลลิดลหรือไม่ก็คือว่าอบต.ลิดลนั่นเองครับคุณผู้ชมครับตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เนื่องจากว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมของอบต.แห่งนี้นะครับที่เขาพยายามจะรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการขยะเก็บขยะนะครับโดยวันนี้เนี่ยนะครับ ในแต่ละเดือนนะฮะในช่วงของปลายเดือนของแต่ละเดือนนะครับทางอบต.ลิดลเนี่ยเขาก็จะรับซื้อเศษขยะนะฮะจากพี่น้องประชาชนนะครับผมในส่วนของรายได้หรือว่าเงินจากการซื้อขยะแล้วนี่นะครับผู้ชมครับทางอบต.เนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ในกองทุนนะฮะเพื่อที่จะไปส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนในเรื่องของการจัดการศพของสมาชิกที่มาขายเศษขยะให้กับอบต.นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับแน่นอนเรามีรายละเอียดมากกว่านี้อีกนะครับผู้ชมครับแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมไปติดตามรับชมรายละเอียดต่างๆในรายการของเราวันนี้กันเลยครับไปกันเลยครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ รัฐบาลก็เป็น โครงการที่เป็นโครงการหลักของรัฐบาลเหมือนกันเพื่อลดขยะและก็ลดภาวะโลกร้อน
อืม ครับผม ครับผม
หลักในการที่ผมคิดโครงการนี้คือผมดูขยะในตำบลลิดล
อืม
ปริมาณขยะ
อืม
ต่อหนึ่งวันต่อเดือน
อืม
ต่อเดือนประมาณ 4-5 ตัน
อืม
ก็ผมคิดว่าจะทำยังไงให้ขยะให้เกิดการประโยชน์และก็คุ้มค่าสำหรับ
อืม
ให้ชาวบ้านตำบลลิดลว่าใช้ยังไงและก็ทำยังไงเพื่อให้เกิดประโยชน์สองด้านทั้ง
อืม อืม
ลดขยะในส่วนที่ขยะมันก็เยอะอยู่ขยะเนี่ยแล้วก็ทำยังไงขยะตัวนี้ให้เกิดประโยชน์และ
อืม ใช่ อืม
เข้าสู่ประชาชนในตำบลลิดลต่อไป
อืม
ก็หลักคิดของผมว่าจะมันคือรับซื้อขยะ
อืม
ที่เป็นขยะและก็ซื้อยังไงให้เกิดประโยชน์ให้ชาวบ้านก็ซื้อเสร็จปุ๊บขายปุ๊บหรือ
อืม
เงินที่ได้ในส่วนนี้เราจะเป็น
อืม
เงินถ้าเป็นของเราก็เซกะมาตี
อ๋อ
ย่อเซกะมาตีว่าเขาเมื่อสมาชิกมาขายต่อหนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งบ้านเลขที่แล้ว
อืม
ให้ครบ300 บาท
ครับ
เขาจะได้ เวลาเสีย
อืม
ชุมชนในตำบลลิดลเนี่ยคือบ้านเลขที่ในตำบลลิดลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
1,600 ครัวเรือน
อืม
ถ้าชาวบ้านมาขายทั้งหมด 1,600 ครัวเรือนนี้
ครับ
จะได้ ในวงเงินที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท
ต่อครั้ง
ต่อคนเสียชีวิต1 คน
อ๋อ อ๋อ
ต่อคนเสียชีวิต1คน
อ๋อ
ในบ้านเลขที่ในครัวเรือนนั้นขาย1คนก็ได้
อืม
ให้มีชื่อในบ้านเลขที่นั้นขายใครได้ก็มาขายแล้วก็ใครก็ได้ที่เสียในบ้านเลขที่นั้นจะได้เงินจำนวนนี้เอาไปใช้
อ๋อ
สำหรับ
พอมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนในบ้านเลขที่นั้นๆ
ก็ได้เหมือนกันก็
30,000 บาท
ประมาณ
ประมาณกันอยู่ประมาณนั้น
นั้นอยู่ที่คนจะขายว่าเดือนนี้ขายมาเท่าไหร่เดือนหน้าขายเท่าไหร่ยอดจำนวนที่คนมาขายจะขึ้นมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเลยครับ
อืม อ๋อ ครับผม อ๋อ
ก็ประมาณนั้นคือหลักคิดของผมว่าทำยังไงให้เกิดประโยชน์ให้ชาวบ้านให้เยอะที่สุดนะครับ
ครับผมแล้วสมมุติว่าในเดือนนั้นมีคนเสียชีวิตหลายคนล่ะ
ก็คนทุนเราคือทุกคนเนี่ย ต้องขายอย่างน้อย3เดือนให้ครบ300 บาทต่อหนึ่งครัวเรือน
อ๋อ
ถ้า 300 บาทต่อครัวเรือนนั้นก็ประมาณแสนกว่าบาทแล้วกองทุนมันมีเงินอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับผมครับผมแล้วราคาที่เรารับซื้อเหรอครับเรารับซื้อราคาประมาณไหน
ราคาที่รับซื้อนี่เป็นราคาที่ตามท้องตลาดว่าของ
อ๋อ
คนรับซื้อสิ่งรวมซื้อของเก่าเขามาให้ราคาให้เจ้าหน้าที่ผมให้ราคาไป
โอ
ราคาเสกกระดาษยังไงขวดยังไงต่างๆน่าจะมีราคาหมดเลยครับ
้ อืม อ๋อครับผม
ก็พาไปอบรมให้เจ้าหน้าที่พาไปอบรมเวลารับซื้อขยะยังไงคัดแยกขยะยังไง
ครับผม
นั่นเอง
อืมครับผมกว่าที่เราจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนี่เราใช้กระบวนการยังไงครับ
ก็อาการแรกก็ไปคุยตามมัสยิดต่างๆผู้นำชุมชนต่างๆและก็
อื ม
เสียงสายของอบต.และก็ผ่าน
อืม
เจ้าหน้าที่ผมก็ประสานไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆ
อืม อืม ครับ
ก็บอกแต่ละคนแต่ละคนเอาไปต่อไป
อ๋อก็มีการบอกปากต่อปาก
ใช่ใช่ใช่
ครับผมเดือนนี้เป็นเดือนที่เท่าไรเลยครับที่เรารับซื้อแบบนี้
เดือนนี้น่าเป็นเดือนที่7แล้วเดือนที่7 แล้ว
อ๋อ ครับผม
เดือนนี้มีผู้เสียชีวิต
อืม
3 ราย
อืม
ก็ได้ประมาณ 30,000 กว่าบาท
อ๋อครับผมเฉพาะ1เดือน1 เดือน 30วันนี้
1 เดือนนี้ อ่ะฮะ3 รายแล้วเดือนนี้
โอ้โฮ
<laughs> เดือน
ก็เอาเงินจากส่วนนี้
ใช่ก็คนพอคนเสียชีวิตปั๊บต้องมาชด ให้ครบ300 บาทก็สมมติว่า3 รายก็บวกอีก30รายละ30 บาทก็ต้องให้ครบ90 บาทเดือนนี้ต้องขายืให้ครบ90
อ ม
บาท
ครับผมแล้วก็คนที่พี่น้องประชาชนที่จะมาขายตรงนี้เนี่ยเขาต้องมีการสมัครสมาชิกก่อนหรือว่าอยู่ๆปุ๊บมาขายเลย
ต้องมาสมัครต้องมาสมัครต้องลงทะเบียนต่างๆของกองสาธารณสุขของเรา
อ๋อ ครับผมคือแสดงว่าวันนี้นี่คนที่มาขายคือคนที่มีรายชื่อ
ใช่ใช่ใช่คนมีรายชื่อใช่ใช่ครับ
ในบัญชีของเรา ครับผมแล้วอยู่ๆถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนทราบข่าววันนี้มีการรับซื้อขยะโดยที่เขาไม่ได้เป็นสมาชิกเขาจะนำขยะมาที่นี่นี่ได้ไหมแบบนี้
ก็มาสมัครได้ตลอดเวลาที่เราซื้อขยะทุกเดือนมาสมัครได้ทุกเดือนเลย
อ๋อ ครับผมครับผม
เพราะว่ายอดที่ ที่เป็นสมาชิก
อือฮึ
ที่ขายครบ3 เดือนซ้อนๆก็ประมาณเกือบ300 รายเกือบ 300บ้านเลขที่ไม่ใช่รายบ้านเลขที่
โอ้ ครับผม ครับผมเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนเข้ามาขายขยะปุ๊บมีการแจกสมุดอะไรประมาณนี้นั่นคือสมุดอะไรฮะ
ครับมีครับ มีสมุดอะไรต่างๆมีสมุดเหมือนสมุดธนาคารนั่นแหละว่าขายไปเท่าไหร่เดือนนี้นะ
อ๋อ
เท่าไหร่แล้วก็ ยอดที่ต้องจ่าย
อืม
ยอดเท่าไหร่ยอดที่คุณเสียชีวิตยอดเดือนนี้เท่าไหร่
อ๋อครับผม
ประมาณนั้นเขามีสมุดเรียบร้อยเลย
ครับผมชนิดของขยะเลยครับเรากำหนดไหมครับว่าเป็นขยะชนิดไหนบ้าง
ไม่กำหนดนะคือขยะไหนที่มีมูลค่าต่างๆก็มาได้หมดเลย
อ๋อโดยหลักๆแล้วพี่น้องประชาชนเขาเอาอะไรบ้างครับที่มาขายให้กับเรา
ส่วนมากจะเป็นขวด
ขวดพลาสติก
กระดาษประเภทนั้นน่ะง่ายๆไปนั้นน่ะแต่ขวดพลาสติกมันเยอะมากชาวบ้านเรา
อ๋อ ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับผมยิ่งเป็นแหล่งชุมชนก็จะเป็น
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขยะพลาสติกเยอะ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากที่เรารับซื้อจากพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยเรานำขยะเหล่านี้ไปไว้ที่ไหนหรือว่าไปทำอะไรต่อฮะ
อีกสักพักหนึ่งบริษัทของผู้รับซื้อขยะของ คุณซื้อขยะเขาจะเอารถมาซื้อเอามาตั้งเนี่ยก็เขาก็ขนไปที่ร้านของเขา
อ๋อ
คือทางเราก็เตรียมแค่คัดแยกขยะอย่างเดียวคัดแยก
อ๋อเราแค่แยกอย่างเดียว
ใส่ ใช่คัดแยกใส่ในถุงบิ๊กแบ็คแล้วก็เขายกไปเลย
อ๋อครับผม
เดี๋ยวสักพักนี้เข้ามา
อ๋อครับผมการที่เราทำแบบนี้เนี่ยนายกคิดว่าก่อให้เกิดผลดีกับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างฮะ
ก็กระแสตอบรับก็โอเคดีครับก็มีทั้ง
อืม
มันมีทั้งขยะได้สะอาดแล้วก็ เอาเงินช่วงที่เวลาเขาเสียชีวิต
อืม
แม้กระทั่งคนไม่มีตังเงินตัวนี้เอาไปใช้ได้เลย
อืม
แปลว่าสมบูรณ์น่าจะสมบูรณ์ณเวลานี้เวลาเขาเสียหนึ่งคนนะถ้าไม่มีอะไรก็ประมาณ 8,000 กว่าเดี๋ยวนี้ได้
ใช่
8,000 กว่าก็น่าจะโอเคแล้ว
อ๋อ ครับผมเห็นว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราก็มีทั้งพุทธมุสลิม
ใช่ใช่ครับ
ก็มีทั้งสองฝ่ายมา
ใช่ใช่ทั้งสองฝั่งอ่ะ
ครับผมสุดท้ายนายกอยากจะฝากอะไรไปยังพี่น้องประชาชนไหมครับที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้หรือว่าองค์กรไหนๆที่มีการวางแผนในการที่จะกำจัดขยะในพื้นที่นายกจะฝากอะไรกับคนกลุ่มนี้ไหมฮะ
ก็ผมคิดว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ดีที่สุดสำหรับชาวบ้านของพวกเราและก็คิดว่าถ้าหน่วยงานอื่นหรือว่าอบต.อื่นอยากมาใช้ก็สามารถมาดูงานที่อบต.ได้
อืม ครับ อืม
มันคือขยะเป็นสิ่งที่ไร้ค่า
อืม
ทำยังไงให้มีมูลค่าให้เยอะที่สุดครับแค่นั้นเองครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ โอ
ก็เหมือนกับเราบางทีเราคนยากจนเนาะบางทีส่วนที่มันช่วยได้ถึงได้มินิดหน่อยหน่อยก็ยังช่วยเราได้ไงถึงได้ไม่เต็มจำนวนแต่ก็มันเจือจุนในส่วนนั้นน่ะ
อืม อืมคิดว่าจะช่วยในด้านไหนบ้างครับ
มันกับอิสลามก็ค่าทำศพของเขาก็มีใช่ไหมคนไทยพุทธก็มีค่าทำศพบาง
อ่า อืม
ทีคนเรามันไม่ใช่มีทุกวันหรอกนะบางทีก็มีตังค์บางทีก็ไม่มีตังค์
อืม
ได้นิดได้หน่อยก็ได้ส่วนจากอบต.ไป
อืม
ช่วยในนั้นหน่อยค่ะ
อืมคิดว่าดีไหมครับมีโครงการแบบนี้
ก็ดีค่ะ
อื
แล้วปกติแล้วขยะปกติไปทิ้งที่ไหนครับผมปกติแล้ว
อ๋อส่วนมาก ถ้าเป็นพวกขวดก็ให้เพื่อนถ้าเศษเหล็กก็ไปขายข้างนอก
ครับผมทีนี้พอทางอบต.เข้ามามีการรับซื้อแบบนี้แล้วเราก็มาขายที่นี่เป็นประจำเลยหรือว่าเพิ่มจะมาเริ่มขายตรงนี้ตอนนี้ฮะ
อันนี้เพิ่งมาติดต่อสอบถามตอนแรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจสักหน่อยหรอกเพราะว่า แต่ละคนคือบ้านเลขที่เราอยู่ไม่เหมือนกันไงเราแยกย้ายกันญาติพี่น้องเราลูกหลานเราอยู่คนละแห่งไงก็คือต้องมาถามเขาก่อนว่าต้องควบคุมในกรณีไหนบ้าง
อืม อืม
แต่เนี้ยมันเป็นเขาเอาเฉพาะบ้านเลขที่ที่มีชื่อแล้วก็คนละเหมือนกับญาติพี่น้องเราอาศัยบ้านคนอื่นอยู่ก็คือไม่ได้อ่ะ
อืม อืมอืม
ก็เลยข้องใจตรงนี้ก็เลยต้องมาถามก่อนไง
Kak yang mari mana ni?
Mari Pantai ni.
Mari apa tadi ni?
Mari jebol ya, nyapang.
Ah, tu. Boleh pakuk agak-agak ni.
Eh, tak tahu. Kali boleh tak lima belakang. <laughs>
<laughs> Wang ni nak boleh lah kak ya?
Ya.
Ah, tu dia. Boleh apa dah lah ni dak ada banci.
Eh, bunyi 300 dah. Lepas tu
Mati sore.
mati tiga apa bulan ni?
Oh, mati tiga.
Mati tiga.
Ah, nak tambah lagi lah 90 kok eh.
Aku nak tambah lagi. Ya. Ya.
Boleh kat โครงการni?
Boleh eh.
วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมประจำเดือนนะครับที่เราเริ่มซื้อนี่ตั้งแต่เดือน 5 ก็ประมาณ 5 เดือนครับก็ กิจกรรมวันนี้เนี่ยก็ยังเขาเรียกว่าตอบรับจากประชาชนอยู่แต่ว่าช่วงนี้ช่วงเช้าเนี่ยประชาชนยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆโดยปกติช่วงเช้าเขาจะไปตัดยางก่อนนะครับพอสายๆเนี่ยก็จะเริ่มมาครับก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของประชาชนเนี่ยเราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็ คือแรกๆเนี่ยเขายังไม่เห็นภาพว่าตอนนี้เราเริ่มประมาณ 5 เดือนแล้วเขาก็เห็นภาพว่าโอเคสิ่งที่เราทำเนี่ย เขาสามารถที่เขาเรียกว่าได้ตังค์แล้วก็ในส่วนของเรานี่ก็คือ ในการช่วยเหลือก็คือเราเขาเรียกว่าเราเข้าไป พบประชาชนแล้วก็ให้เงินสนับเงินช่วยเหลือจากการที่เราทำอันนี้ครับก็ประชาชนก็เห็นความสำคัญตรงนี้ครับ โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือจุดประสงค์หลักที่เราทำขยะหนึ่งก็คือหนึ่งเนี่ยเรื่องของ สร้างจิตสำนึกในการเขาเรียกว่ารักษาความสะอาดซึ่งตอนนี้เนี่ย หนึ่งนี่ก็โอเคก็คือความสะอาดนี่เราพยายามจะเขาเรียกว่าปลูกฝังว่าหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของการศรัทธาหรือว่าอิหม่านอันนั้นก็โอเคด้านส่วนหนึ่งอันที่สองเนี่ยในส่วนของขยะเนี่ยตอนนี้ยังลดแต่ว่ายังไม่ได้เขาเรียกว่าตามที่เราตั้ง target ไว้เราก็จะพยายาม เขาเรียกว่าพยายาม ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนรับทราบคือถ้าประชาชนเขาเรียกว่า ทำตาม โครงการที่เราทำจริงเนี่ยขยะมันต้องลดเพราะขยะเนี่ยเขา จากเดิมที่เขาทิ้งนี่อันนี้เขาต้องเก็บแล้วก็มาขายให้กับเรา
อืม
โดยรวมนี่ก็คืออยู่เขาเรียกว่าไปในทางที่ดีขึ้นครับครับก็ในส่วนของทีมบริหารอบต.ลิดล อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือครับในการ ร่วมโครงการกับเราซึ่งเรามีจุดประสงค์เพื่อที่จะหนึ่งก็คือช่วยเหลือในส่วนของ ช่วยเหลือในการทำศพซึ่งเราเข้าใจว่าบางคนเนี่ยในเมื่อมีการเรียกว่าเสียขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่าบางคนนี่จะลำบากครอบครัวถึงขนาดเพราะมันมีค่าใช้จ่ายไหนต้องทำต้องจัดการศพไหนต้องจ้างคนมาละหมาดซึ่งตอนนี้เนี่ย เสียงส่วนใหญ่นี่จากการที่เราได้รับก็คือนี่ประชาชนเขาดีใจเขา happy กับโครงการเพราะหนึ่งนี่อย่างน้อยก็จะได้มีส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยในส่วนของค่าจัดการศพ นะครับ
ครับ ผมนายซุนกิฟลีฮะยีสามเอครับผมรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลิดลซึ่งก็รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมด้วยครับผม
อืมครับผมวันนี้อยากจะให้พูดถึงรายละเอียดของโครงการนี้หน่อยครับว่าเรามีรายละเอียดยังไงมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ได้ครับผมซึ่งโครงการนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยก็คือเป็นนโยบายของคณะผู้บริหารนะครับซึ่งเขาได้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของ
อืม
ให้ประชาชนเนี่ยตระหนักถึง การสร้างมีส่วนร่วมในเรื่องของการคัดแยกขยะ
อืม อืม
จากต้นทางนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละเดือนของเราเนี่ยเรามีรถอยู่2คันด้วยกัน
อืม
ในการที่จะเก็บขยะในพื้นที่
อืม
เรามีทั้งหมด5หมู่บ้าน8ชุมชน
อือฮึ
นะครับทีนี้ในส่วนของที่เรานำขยะไปกำจัดที่เทศบาลนครยะลาเนี่ยเราใช้มาค่อนข้างที่จะเยอะเดือนนึงเนี่ย
อืม อืม
25,000 ถึง 30,000 เอาตรงนี้แหละที่สำคัญที่ท่านคณะผู้บริหารให้นโยบายบอกว่า
โอ้ อืม
เราจะทำยังไงในส่วนของประมาณนี้ จะให้ลดลง
อืม
จากที่เราตั้งในข้อบัญญัติเนี่ย 350,000 ต่อปีเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราลดตรงนี้ได้เนี่ยเราเอาเงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นได้
ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นที่มาของโครงการนี้นะครับผม
อืม
เมื่อเราทำโครงการนี้เนี่ย สำคัญระดับแรกเลยครับผมเราต้องสร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรา
อืม
นะครับในเรื่องของการคัดแยกขยะจากต้นทาง
อืม
ขยะที่มีมูลค่า
อืม
ขยะที่สามารถนำไปเป็นปุ๋ย
อืม
ขยะที่ เป็นขยะที่อันตรายเราทำยังไงนะครับผมตรงนี้เราก็ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับผม
อืม อืม
เราใช้เวลาเนี่ยเราลงพื้นที่ไปเนี่ย ในกองสาธารณสุขรวมไปถึง ในส่วนของราชการอื่นๆด้วยก็ลงไปประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยให้เราเนี่ยให้ประชาชนได้
อือฮึ อือฮึ
มีส่วนร่วมและก็รู้จักในเรื่องของการคัดแยกขยะ
อืม
นะครับผมตรงนี้
ครับผมยากไหมครับในการที่เราจะสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันจะ แรกๆเนี่ยมันจะยาก
อืม
ในเรื่องของการมีส่วนร่วมพอเราลงไปเนี่ยอย่างท่านนายกเองรองนายกเนี่ย
อืม
ละหมาดทุกวันศุกร์เนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์พบปะพูดคุยทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
อ๋อ อืม
ให้รู้ว่าคุณค่าของขยะและก็ขยะ
อืม
ที่สร้างมูลค่าได้นะครับผมตรงนี้ก็เราก็สามารถที่จะดึงประชาชนเข้ามากับเราได้นะครับผม
อืมครับผม มีส่วนร่วมกับเรา
ไม่ใช่ครับผม
อืม
แรกๆเนี่ย คนที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้อยมากนะครับเริ่มแรกเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ปลายปี
อือฮึ อืม อืม
66 ปลายปี 66ตรงนี้คือ
อ๋อแค่ปีเดียว ยังไม่ถึง1ปี
ยังไม่ถึง1ปีครับผมตรงนี้
โอ้
ถ้าพูดถึงครัวเรือนทั้งหมดเนี่ย 1,645 ครัวเรือนในพื้นที่ตำบลลิดล
อืม ครับ
ประชากรทั้งหมดก็ 6,600 กว่า
อืม
นะครับผมแต่ เริ่มแรกเนี่ย ผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการของเราเนี่ย100 กว่า
อืม
แล้วก็สมัครเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันตรงนี้ก็คืออยู่ที่
อืม
430 ครัวเรือน
โอ
ทั้งหม้ดจาก 1,645 นะครับแต่ยังไม่ถึง
โอ้
50% ของครัว
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ30%
ใช่ครับผมเราก็สมัครเรื่อยๆนะครับสมัครเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ
อืม อืม
อย่างที่บอกเมื่อกี้จะให้สร้างการมีส่วนร่วม
ครับผม
รวมถึงประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่า
อืม
ใน สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับตรงนี้
ครับผม ก่อนที่ประชาชนเขาจะมีความเข้าใจกับเรื่องนี้นี่คิดว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเขาไหมครับ
ผมคิดว่าก็น่าจะมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะผมเนื่องจากว่า
อืม
ขยะเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเนี่ย
อืม ใช่
เราก็ต้องซื้อพวกข้าวยำนะครับผมข้าวนู่นนี่นั่น
อาใช่ ก็
ตรงนั้นคือขยะอยู่ในมือ
อืม
ว่าถ้าเกิดเราดูในวิจัยเขาบอกว่าคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะ ผลิตขยะได้ 1.2 กิโลต่อคนต่อวันถูกต้องไหมครับ
อืม ใช่
เราประชากรทั้งหมดมี 6,000 กว่าแสดงว่ามันก็ต้องเยอะ
อืม
เยอะแต่ละเดือนเนี่ยแต่ละวันเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเราต้องนำขยะ
อืม
เก็บขยะเนี่ย
อืม
3 ตัน
ต่อวันหนึ่ง
3 ตันเนี่ยถือว่า300ใช่
โอ้300 300กิโล
300
ถ้า3ตันก็3,000 กิโล
3,000 นะ
เฉพาะของตำบลนี้อย่างเดียวหรือว่าของที่ไหนบ้าง
อย่างเดียวของตำบลอย่างเดียวครับผมตรงนี้
เฉพาะของที่นี่อย่างเดียว
อย่างเดียวเพราะว่าเรามีเขตอุตสาหกรรมด้วยตรงนี้
โอ้ อ๋อเออใช่
มีอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็จากขยะ
อาๆๆใช่ใช่ครับผมครับผมแล้วหลักๆแล้วที่ประชาชนเข้ามาขายให้กับอบตนี่มีขยะอะไรบ้างครับที่เรารับซื้อ
ส่วนใหญ่จะเห็นก็คือพวกกระดาษลังพวกพลาสติกนะครับผมแล้วก็ ขยะทั่วไปครับผมเหล็กอลูมิเนียมพวกนี้ครับผม
อืม อ๋อครับผมก็เหมือนกับว่าเป็นที่รับซื้อแต่ว่าอยู่ภายใต้ของอบต
ใช่ครับผมที่รับซื้อใช่ ใช่ถูกต้อง
ครับผม
ตรงนี้เราสามารถที่จะให้ประชาชน สามารถที่จะคัดแยกขยะได้
อ
สืร้างการมีส่วนร่วมสร้างจิตสำนึกนะครับในหลายๆอย่าง
ม ครับผมแล้วขยะอื่นๆที่เขาไม่สามารถเอามาขายตรงนี้เนี่ยครับทางอบตมีการกำจัดยังไงบ้างครับ
ตรงนี้คือก็ไอขยะที่ไม่สามารถที่จะนำมาขายกับเราได้เนี่ย เขาก็เหมือนกับว่ามันจะมีในส่วนของ
รถเก็บขยะ
รถเก็บขยะถูกต้องครับผมหรือไม่ก็บางสิ่งบางอย่างที่เรารับซื้อไม่ได้เนี่ยมันจะมีรถ
อ๋อ
จากข้างนอกมารับซื้อเองครับผมเพราะว่าเราเคยรับซื้อในส่วนของที่เราประสานกับ
อ๋อครับผม อืม
ที่เราไปขาย
อืม
บางอันบางชิ้นบางอันขยะเขาก็ไม่รับซื้อนะครับผมตรงนี้เดือนแรกที่เราซื้อเนี่ยเดือนแรกเดือนมกราคมเนี่ย
อืม ครับผม
เรากำไรอยู่ที่100 กว่าบาทนะครับผมถือว่า 100 กว่าบาทพอเดือนที่2เนี่ยเราขาดทุน
อืม อ๋อ
เพราะว่าขยะที่เรารับซื้อมาเนี่ย
อืม
พอเรานำไปขายเขาไม่รับซื้อ
โอ
ตรงนี้เราขาดทุนนะครับผมแต่เดือนต่อๆไปพอเรารู้นะครับในเรื่องของกระบวนการเรารู้ในของรายละเอียดเนี่ย
้ย อืม อืม
แต่ละเดือนที่เราไปขายเนี่ย มันก็เพิ่มมูลค่าและก็กำไรในแต่ละเดือนได้ครับ
อ๋อใช่ ใช่ครับผมเห็นตอนนี้เนี่ยครับก็มีพี่น้องประชาชนก็เริ่มทยอยเข้ามาขายแล้วแล้วรับซื้อในแต่ละครั้งเนี่ยตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงฮะ
เราประชาสัมพันธ์ก่อนที่เราจะรับซื้อเนี่ยเราลงประชาสัมพันธ์และประกาศทางในเพจของอบต.ก็ดีในเว็บไซต์
อือฮึ
และก็ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์โดยรถกระจายเสียงแล้วก็จะมีหอกระจายข่าวที่เราลงประชาสัมพันธ์นะครับผม
อืม อ๋อ อืมอืมอืม
เรารับซื้อขยะตั้งแต่ 8:30 ถึงเที่ยง
อ๋อถึงเที่ยง
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ถูกต้องครับ
เรากำหนดวันที่แบบตายตัวไหมฮะ
ตายตัวเลยครับผม
อืม
เราทำเป็นตารางออกมาเลยว่าเดือนนี้ที่เท่าไหร่แล้วก็ลงไปติดที่ร้านน้ำชาเพื่อที่จะให้คนที่เข้าร่วมโครงการกับเราเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ได้เตรียมตัว
แสดงว่าพี่น้องประชาชนเขาก็จะดูตารางที่เรากำหนดไว้
ใช่ครับผมตาราง
แล้วก็เขาก็จะมีการเก็บรวบรวมที่บ้านของเขาเลย
ถูกต้องครับ
พอถึงวันปุ๊บเขาก็จะมาขายที่นี่เลย
ใช่ครับผมจะเห็นได้ว่ามาเป็นรถกระบะมั่งรถโชเล่บ้างนะครับผมมันใช่
อ๋อใช่ครับผมสุดท้ายท่านมีอะไรที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนไหมครับโดยเฉพาะกับโครงการนี้ฮะ
นะครับผมโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะผมอยากจะให้อยู่กันแบบนานๆครับผม
อืม อืม
บางคำถามนี้เคยมีคนถามตอนที่ลงไปประชาสัมพันธ์
อืม อืม
ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนก็บอกว่าโครงการนี้มันจะอยู่ยาวขนาดไหน
อืม
นะครับผมถ้าเกิดเปลี่ยน
เขาอาจจะคิดว่าทำปุ๊บแล้วก็เสร็จ
ถ้าเกิดเปลี่ยนคณะผู้บริหารเนี่ยโครงการนี้จะอยู่ต่อไหม
อ่าฮะ อ่า
คำถามนี้เป็นคำถามที่แบบ ผมในฐานะที่เป็นคนที่แบบ เจ้าของโครงการนะครับผมก็คิดว่า
อืม
โครงการนี้น่าจะอยู่ยาวๆนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อสิ่งแวดล้อม
อืม ครับผม
นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนคณะผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาผมคิดว่านะโครงการนี้ก็
ต้องอยู่
ต้องอยู่เพราะว่า
ครับผม
เรามีข้าราชการมีพนักงานร่วมที่จะขับเคลื่อน
อืม ครับ
นโยบายตรงนี้นะครับผมคิดว่านะเพื่อที่จะให้คุณภาพชีวิตประชาชนดีขึ้นและก็สำคัญที่สุดก็คือ
อืม อืม
สร้างจิตสำนึกสร้างให้ประชาชนได้สามารถที่จะคัดแยกขยะ
อืม อืม
นะครับ เพื่อที่จะลดในเรื่องของรายจ่ายที่เรา
อ่าใช่
นำขยะไปกำจัดที่เทศบาลนครยะลาได้
ครับผม
อันนี้ของยาลีใช่ไหมคะ บวกอีก
อันนี้กี่กิโลครับ
อันนี้มัน10
เอาออกนั่นหน่อย
กิโล 10 กิโล
แมรี่เอาออกนั่นหน่อยขยะอันตรายเจ็ดเป็ดนะ
10 กิโลเราหักออก3 กิโลค่ะ เพราะว่ามันเป็นตะกร้าด้วยตะกร้าที่ชั่ง3
ขยะอันตราย
กิโล เหลือ7เหลือ7ก็เมื่อกี้13เป็น20 กิโลทั้งหมด บวกหมดหรือยังคะของยาลี เป็น20แล้ว มีอีกเหรอทำไมเยอะจัง
อันนี้
เจ้าหน้าที่จดบันทึกค่ะ
จดบันทึกข้อมูล
อ๋อ
จดบันทึกข้อมูลในการ
ซื้อค่ะ ซื้อขยะ
ซื้อขยะค่ะ
หลักๆแล้วการที่ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
นี่ค่ะ ชั่งกิโลแล้วก็เขียนลงในบัญชี
อ๋อแล้วบัญชีนี้เราไปทำอะไรต่อ
อันนี้เราจะเก็บไว้ที่เรานะคะ
อือฮึ
ก็คือ ประชาชนต้องมาขายขยะให้เราครบ300 บาท
อ๋อ
ทุกคนต้องขายขยะเราขอแค่300 บาท
อืมอืม
ถ้าขายเยอะกว่านี้เราก็คืนเงินให้ค่ะ
อ๋อ
คือถ้าเขาว่าขาย500 บาทเราก็คืนให้200
อ๋อแสดงว่า300 บาทนี่ต้องเก็บอยู่ที่เรา
ใช่ก็ต้องเก็บเป็นค่าฌาปนกิจศพ
อ๋อ
เวลามีคนเสียชีวิตเราก็จะหักจาก300เนี่ยเราหัก30 บาท
อ๋อ
ต่อเคสหนึ่งอะค่ะ
ครับผม
เดือนนี้เหมือนเดือนนี้เสียชีวิต3 คนเราก็หัก90
อ๋อ
ประชาชนก็ต้องมาขายขยะให้เรา90 บาท ค่ะ
อ๋อครับผมในแต่ละครั้งส่วนมากของพี่น้องประชาชนเขาจะมาขายกับเราเยอะสุดอยู่ที่ประมาณกี่บาทต่อคน
กี่บาทเยอะ
ประมาณ 300-400ค่ะ
300 300-400ใช่ค่ะ
เยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วสมมุติว่าเขาขายได้400 บาทก็ให้เขา 100 บาท
เรา
ให้เขา 100 บาท
ก็คืน
อ๋อ
เราเก็บไว้ที่ 300
เราก็จะตัดให้เหลือ 300
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่ารอบหน้านี่เขาขายได้
ค่ะ
จะต้องเก็บอีกไหม300 บาท
ก็คือให้คงอยู่ในบัญชี 300
ก็ ให้คงอยู่ในบัญชีตลอด 300แต่ถ้ามีคนเสียชีวิตเขาก็มาขายเพิ่ม30
ค่ะ 300
บาทให้เรา
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อครับผม
อย่างเช่นกรณีนี้ค่ะเมื่อตะกี้ขายได้50 บาท
อืม
ทีนี้ ในเงินในบัญสมุดบัญชีก็มีอยู่แล้ว180 บาท
อืม
พอทีนี้เราบวกเนี่ยมันก็จะได้280เขาก็เลยต้องจ่ายเพิ่มอีก20
อ่า
บาทให้ได้ 300 เคสนี้ก็คือต้องจ่ายเพิ่มอีก20 บาท
ให้เงินส่วนต่างก็ได้ค่ะ 20 บาท
ครับผม
ปกติจ่าย20
เพื่อให้คงอยู่ในยอด300
บาท
บาท ค่ะ
อืมแล้วเงินนี้เข้าไปในกองทุนฌาปนกิจศพ
ใช่ค่ะ
ของอายศจ่ายเพิ่ม 20 บาทค่ะ
อายอดจ่าย 20 บาท 20 โกลากี
อ่า
สี่ค่ะ
ประชาชนของเรานี่จะชอบความ
หมู่สี่ตำบลลิดล
ตำบล
สบาย
ครับผม
ลิดล
นะครับเวลาทิ้งขยะก็
วันนี้เรามาขายอะไรบ้าง
ขายขวดพลาสติกแล้วก็ขายลังค่ะ
ทิ้งรัวๆไปเลย นะครับ
อ๋อร่วมกิจกรรมกับอบตนี้มานานเนี่ย
ก็ทิ้งขยะในถังขยะก็ทิ้งรัวๆไปเลยนะครับทิ้ง
ทำมาหลายครั้งแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเรารู้สึกยัง
ขยะแก้วขยะ
ก็
ไงบ้างที่
พลาสติก
สบายใจดีค่ะ
ขยะกระดาษทิ้งรัว
<laughs> สนุก
ครับผม
ไปเลย
ดี
เราเอาขยะมาจากที่ไหนครับ
พวก เราก็ไปเก็บมันก็จะไม่มีคราบ
ก็จะมาที่นี่ตลอดอ่ะ
อ๋อเก็บหรือว่า
นะครับ
เก็บจาก
ไปรับซื้อ
ถ้าเราสามารถ
ไม่จากบ้านเลยค่ะ
อ๋อวันนี้ออกมาเยอะไหม
แยกแยะขยะได้นะครับตั้งแต่
ก็ไม่เยอะค่ะ
อ๋อครับผมเราคิดว่าการที่เรามาร่วมโครงการแบบนี้มันทำให้เกิดผลดียังไงกับเราฮะ
ต้นทาง นะครับตั้งแต่เราสร้างขยะขึ้นมา
ค่ะได้เรียนรู้ดีค่ะ
มันก็จะดีมากเลยเพราะว่าเขาวิจัยมาแล้วว่า
ครับผม เห็นว่าเขารับซื้อจากเรานี่ประมาณกี่บาทต่อโลนึง
ในหนึ่งวันเนี่ย
ก็
เราจะทำขยะประมาณ
แล้วแต่ราคาค่ะ
อ๋อครับผมเห็นว่าเขาให้ค่าฌาปนกิจศพอะไรพวกนั้นด้วยใช่ไหม
เกือบครึ่งกิโลต่อคน นะครับไม่ว่าจะเป็นขยะ
ค่ะ
ครับผม
พลาสติก นะครับ
คิดว่ายังไงฮะที่เขาทำแบบ
ที่เช้าๆเนี่ยเราไปซื้อ
ก็ดีขึ้นค่ะ
โอเคโอเคแล้วสุดท้ายอยากจะฝากอะไรไปยัง
ข้าวซื้ออะไรอาหารการกินเนี่ยส่วนใหญ่เย็นแล้วก็จะใส่
ประชาชนในเรื่องของการดูแลขยะไหมฮะ
ก็
ถุงใส่อะไรเราก็เริ่มสร้างขยะขึ้นมาแล้ว
นายกท่านก็ดูแล ประชาชนดีค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลย
ครับผม โอ เอาละครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการรับซื้อเศษขยะจากพี่น้องประชาชน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลลิดลนะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการฉีกแนวของชาวบ้านโดยทั่วไปเลยก็ว่าได้นะครับผู้ชมครับเนื่องจากว่าทางอบตที่นี่นะครับเขารับซื้อเศษขยะจากพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อพี่น้องประชาชนขายขยะ ครบจำนวน 300 บาทแล้วนะครับโดยทางอบตนี่เขาก็จะเก็บ 300 บาทไว้ในกองทุนนะครับเพื่อที่จะให้การส่งเสริมในเรื่องของการที่จะจัดการศพของผู้เสียชีวิตในครอบครัวของผู้ที่มาขายเศษขยะในวันนี้นั่นเองครับผู้ชมครับนี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดใหม่ๆ ในการที่จะกำจัดขยะโดยได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ